สวัสดีครับ พี่น้อง กำลังของขึ้นรถครับ เพราะว่าแผนกช่างสุขนี่ ต้องแล้วก่อน แต่ว่าไปยังเสร็จทีหลังพี่น้อง เพราะว่าต้องรอไฟรอจอรอฉากลงแล้ว แผนกช่างสุขจังสิได้มาครับ เพราะว่าเฮานี่บ่สามารถที่สิ เก็บก่อนได้เพราะว่าเฮานี่ ต้องรอครับต้องรอจอรอไฟรอฉากครับเพราะว่าแผนกเรานี่ แต่เวลามาตั้งพี่น้องนั่งร้านต้องแล้วก่อนเพราะว่าคันนั่งร้านบ่แล้วก่อนนี่ มันก็บ่สามารถที่จะได้แนวครับ เพราะว่าฉะนั้นเฮาก็ต้องสร้างก็มูยังน้อยเด้อพี่น้องเด้อครับผม ทีมงานเฮาก็เล็งครับ บุคลากรเฮามีแต่ ผู้ที่ แข็งแรงครับ
อะไรครับเนี่ย
ทำงานครับตูดูร่นครับพี่น้อง มี6 คนพี่น้อง6 คนครับ6 คนแต่ว่ากระตูครับ เก็บของพี่น้องเก็บของ เราก็จะได้เดินทางกลับ ภูมิลำเนา <laughs> บ้านพักพี่น้องบ้าน แล้วก็ไปจอดพักผ่อนนี่พี่น้อง พักผ่อนพักผ่อน
ได้เบิด
ไม่ไหวเลย แดดร้อนมาก อันนี้ก็ เก็บของนะคะกับสำนักงานจ้า
ครับพี่น้อง แล้วเป็นระเบียบเรียบร้อยครับเวลาเอาขึ้นรถลงรถมันจังบ่เอายากครับเฮาเฮ็ดให้มันเป็นระเบียบ เวลาจะมาใส่งานมันก็ ใส่ง่ายครับ
ป้านะเขาก็ได้จะมีเงินจ้างราช ญาติด้วยกันเนาะ
กำลังเก็บของนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะคือเอาโคกเหล็กขึ้นรถค่ะ
อย่างนี้นะแก้วตายเลย
ร้านนี้มันห่าง
เดี๋ยวก็จะอาบน้ำทีมงานกับอาบน้ำอาบตาเก็บของแล้วแล้ว งานยังไม่ออกไปเลยนะคะ บริเวณงานเรา
ย่านเสียเปรียบลูกน้อง ย่านเสียเปรียบลูกน้องย่านลูกน้องนี่เฮ็ดหลายกว่า
บางคนอันพี่น้องอาจจะเห็นตอนตั้งเนาะค่ะแต่ว่าอาจจะบ่เคยเห็นตอนที่เก็บของ
ชิบหาย ชิบหายแล้ว หมุนแล้ววะ
นักงานนี่ก็ได้ไม่ต้องไปไกลก็ได้
โอ้ สุดคิ้วสี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมเก็บได้มันไม่การรู้ว่าได้ ไม่ต้องรีบ
จัดของซ้อมนะคะบนรถแล้วก็เก็บของ
อุตรดิตถ์ออกมาวันไปพิษณุโลกเขาอำเภอ
ทำอะไรคิวซี่
เก็บ ป้ายไฟ
อ๋อ
เก็บป้ายไฟก็เสร็จแล้ว ของเราก็หมดแล้ว
เราก็ใกล้จะเสร็จแล้ว
เจ๊
ฮะ
เจ๊ก็กลับเดินทางกลับนู่นเหมือนเดิม
กลับสำนักงานค่ะ แล้วก็จะกลับบ้านเลย
กลับกันหมดเลยสิ
ใช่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 
กระเป๋าขาดได้ปะเนี่ย รู้เลยว่าเงินเสียในกระเป๋าขาดเขาจะออกมาก่อนผมไปรู้ว่า เงินเดือนเต็มกระเป๋าอย่างนี้ครับ
พอพอพอ กินกันเลยเด้อกินหมดจาน
เอาอีกนิดเดียว
ถอยมา เอาละละ ถอยมาทำไม
เหลืออีกนิดเดียวนะคะ ก็เสร็จแล้วนี่
ควายเธอเหยียบน้ำมาแล้วนี่
พี่น้อง อะไรนะ ภาพบรรยากาศการเก็บของเด้อพี่น้องเก็บของกลับบ้านคืนของค่ะ อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะกำลังจะแล้วแล้วนะคะพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่องช่างสุขสายจวดค่ะ อันนี้คือการทำงานค่ะ การทำงานแล้ว ใกล้สิแล้วแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องค่ะนี่คือ การทำงานแล้วก็ฟังเสียงไหล ทีมงาน
ครับพี่น้องตอนนี้กำลังจะโมงอะไรนี่3 โมงบ่
น่าจะประมาณนั้น
ครับประมาณ3 โมงพี่น้องเพราะว่าเฮากะบ่ได้ฟ้าวกันเพราะว่ามื้อนี้กะบ่มีงานครับเฮาก็ไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าก็ เฮาก็ถือว่าเร่งเต็มที่นะครับเพราะว่าอยากแล้วพี่น้องครับเพราะว่ามันก็ ทุกคนก็มีธุระทางคนก็อยากกลับบ้านครับ แต่นะพี่น้องเด้อครับขอบคุณหลายๆพี่น้อง FC ทุกคนครับ คุณพ่อคุณแม่คุณใหญ่อ้ายน้องนุ่งเนาะครับที่เขามาให้กำลังใจ ทีมงานเฮาครับ ทางทุกก็มีแต่งานแหละพี่น้องครับเพราะว่าตอนนี้ก็ หมู่สหรัฐเขาเจ้าก็แล้ว เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดก่อน บ่เป็นหยังหรอกคือ ของเขาเจ้าลงแล้วสร้างสุขสิลงครับเพราะว่าเป็นหยังมันก็สั่นมันก็เฮ็ดบ่ได้ครับต้องหาทีมไฟทีมจอทีมฉากครับเพราะว่าเฮาต้องรู้ทีหลังครับก็เร่งอยู่พี่น้องครับผม
มันลมยังไม่เจ้าเลยมัน ไม่ได้พัก